นะทุกคนสนทนาก็ยังไม่ได้ วันนั้นตอนนั้นเราเราอยู่ในชิกตั้งกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงน้องที่ทำงานด้วยกันนี่แหละแล้วมันก็อยู่กับ อ่าเด็กเกาหลีอายุนน่ะ เราก็เลยบอกน้องว่าพี่ต้องเข้าไปคุยแล้วแหละ น้องก็เลยบอกว่าเอาเลยพี่หนูจะอยู่ตรงนี้กับพี่ เราก็เลยเข้าไป ไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีนะทุกคนมาจากไหนเราก็ไม่รู้ว่าเราได้ภาษาเกาหลีมาจากไหนเราใส่ยับใส่ยั้งเลย เราบอกว่า ทำไมทำไมถึงทำแบบนี้ทำไมถึงพูดดูถูกพวกเราเราก็เลยบอกอย่างเงี้ยทำไมถึงพูดดูถูกพวกเราทำไมถึงถึงพูดดูถูกต่างชาติ มีอะไรเรารู้ว่า เรารู้ว่าว่าพี่น่ะ เกลียดหนูรู้ว่าพี่น่ะเกลียดหนู แต่ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้หรือไงเราพูดอย่างนี้เนี่ยนะ พี่ไม่ได้เกลียดเธอพี่เกลียดแฟนเธอ เราก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วไปเกลียดแฟนเราทำไม เราก็เลยพูดอย่างนี้ พี่ไปเกลียดเขาทำไมเขาทำอะไรให้พวกเราทำอะไรให้พวกเราก็นั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้ก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างกินไปสิ แล้วมันก็พูดถึงเรื่องที่แบบ อ่านั่งกินเหล้ากันตอนเที่ยงว่าเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่า ถ้าพวกถ้าพวกนั้นน่ะเสียงดังแล้วตรงนั้นน่ะไม่ได้มีแค่แฟนหนูนั่งกินคนเดียว น้องอีกคนนึงก็นั่งกินถ้ามันเสียงดังจริงๆนะพี่จะซื้อเหล้ามาให้มันทำไม หยุดซื้อเหล้าแล้วก็บอกมันสิว่าเสียงดังไปกินที่อื่นได้ไหมทำไมถึงไม่พูดอย่างนี้ มันก็เลยไม่พูดอะไรเลย เราก็เลยบอกว่าพวกเรามาทำงานที่นี่นะไม่ได้อยากมีเรื่องพวกเราเป็นต่างชาติมาทำงานที่นี่เหมือนกับพี่ก็เหมือนกันพวกเราตั้งใจมาทำงานเพื่อที่จะหาเงิน พี่ก็เป็นคนงานเหมือนกันพวกหนูก็เป็นคนงาน เราเป็นแรงงานเหมือนกันมาทำงานที่นี่ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินเราก็เลยพูดอย่างเงี้ย เราแบบ อือพอพูดจบ เราก็ออกมาเราก็เลยแบบเฮีย ภาษาเกาหลีมาจากไหน ด้วยความที่แบบทั้งโมโหแต่เราใจเย็นมากนะทุกคนเราแบบ เราเวลาเราโมโหมือเราจะสั่นเสียงจะสั่นแบบ ออกทางสีหน้าเลยแหละเรานะ แล้วทีเนี้ย เราก็เลยแบบว่าโหแบบเป็นความในใจนะที่อยากพูดตลอดระยะเวลาห้าปีอะทุกคนเราก็เลยบอกแหละสุดท้ายเราบอกเขาไปว่าถ้าพี่ไม่ชอบหนูน่ะไปบอกนายจ้างเลยว่าเซ็นเซ็นย้ายให้หนูหนูจะย้ายงานไปทำที่อื่น ถ้าไม่ชอบหนูก็คือไปไปบอกเขาเลยไปบอกเขาสิ ว่าไม่อยากให้หนูอยู่ที่นี่ เราก็เลยพูดอย่างนี้แล้วก็เดินออกมาเลยจบ หลังจากนั้นมาแล้วก็ อ่าแล้วทีเนี้ยพอแบบ นั่นแหละทุกคนแบบเราแบบ ก็อึ้งกับตัวเองเหมือนกันนะว่าแบบหืม พูดออกไปได้ยังไงวะแบบใจกล้ามากทั้งที่ตัวเองกลัวมากทุกคนกลัวแต่แบบสู้ แบบฉันต้องสู้ฉันจะไม่ยอมถอยนะอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะไม่ยอมแกอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าเราฮึดสู้มาก อะไรอย่างเงี้ย อ่าหลังจากนั้นมาแล้วก็ มันมันก็มันกับเราก็ต่างคนต่างอยู่อะทุกคนก็แบบมันก็จะชอบแบบด่าเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะชอบ พูดคนเดียวแต่พูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ย อ่ามีอยู่เหตุการณ์นึง อ่าทีนี้พอพอเรากลับมากลับไทยไปต่อวีซ่าแล้วกลับมาใหม่ใช่ไหม กลับมาใหม่ เรากลับไปพักตั้งสามเดือนทุกคนเราก็คิดว่าเออแม่งก็คงแบบไม่มีอะไรแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เรากลับมา เรากลับมาใหม่ ไอ้พ่อใหญ่แว่นก็มาพูดให้เราฟังแต่ว่าที่จริงนะก่อนเรากลับไทยน่ะเราพูดให้แกฟังแล้วก่อนหน้านี้ว่า แฟนเรากับอายุนน่ะทะเลาะกัน มีปัญหากันมีเรื่องกันด้วยความที่ว่าอายุนน่ะหาเรื่องก่อน คือเราน่ะเวลามีอะไรเราจะพูดให้เกาหลีฟังหมดเลยทุกคน เพื่อที่จะให้เขาได้รับรู้ว่าเออ คนของไอ้คนนี้น่ะมีพฤติกรรมอย่างนี้กับต่างชาตินะมีพฤติกรรมอย่างนี้กับเรานะอะไรเงี้ยเราจะบอกทุกคนหมดเลยแล้วอย่างพ่อใหญ่แว่นน่ะถ้าพ่อใหญ่แว่นรู้น่ะก็คือโลกรู้ พ่อใหญ่นี่คือแบบ ปิดปากให้ปิดนะทุกคนนางชอบเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยอ่าพอเรากลับมาพ่อใหญ่แว่นก็เล่าให้เราฟังว่าแกรู้ไหมแกไม่อยู่สามเดือนน่ะ อายุนน่ะพูดถึงเรื่องแต่แต่เรื่องแกกับเรื่องแฟนแก เราก็เลยบอกว่าอืมก็ให้มันพูดไปก็ต่างคนต่างอยู่ไปอืมแล้วทีนี้น่ะ เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรา ทนไม่ไหวจนก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้บอกเถ้าแก่นะคะทุกคนก็คือแบบก็คืออ่าโอเคเคลียร์กันจบไม่ได้มีเรื่องใหญ่โตอะไรกันก็คือจบ แต่ทีนี้ มาเมื่ออาทิตย์ก่อน เหตุการณ์นี้ก็คือเราไม่ทน แบบ เราก็ต้องสู้เหมือนกัน เหตุการณ์นี้ก็คือเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อน เรื่องแอร์ทุกคนแอร์ในชิกตั้งแอร์ในห้องครัว ปกติก็เปิดได้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วทีเนี้ยวันนั้นเราเราแฟนเราแล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงที่มันบอกว่ามันไม่มันไม่ไม่ชอบนั่นแหละ ที่มันบอกว่ามันเกลียดนั่นแหละ อยู่ในชิกตั้งทำกับข้าวกันอยู่ แล้วตอนช่วงนี้นะเกาหลีคือร้อนมากนะทุกคนอยู่ในชิกตั้งก็คือแบบแดดมันส่องถึงมันก็เลยร้อนอบอ้าวข้างในชิกตั้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเปิดแอร์นะแกร้อน เราทำกับข้าวอยู่ เพื่อนเราทำอะไรแกบอกว่าเออแกเปิดแอร์ดิปิดหน้าต่างด้วยนะเปิดแอร์ให้เราหน่อยร้อนว่ะ รบกวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเพื่อนอืมเรากับแฟนก็ทำกับข้าวกันอยู่ ทีนี้น่ะ อ่า มันน่ะ ออกไปแล้วมันกินข้าวเสร็จออกจากชิกตั้งไปแล้วจู่ๆ มันกลับมา มาเปิดหน้าต่างคือ ทางที่เราทางที่เพื่อนเราปิดหน้าต่างไปแล้วเขาจะเปิดแอร์ แล้วก็พูดอะไรไม่รู้บ่นอะไรไม่รู้เพื่อนเราเลยบอกว่า นิ้งแก พี่ชายเธอน่ะเปิดหน้าต่างเราก็เลยบอกว่า เปิดทำไมวะ ทีเนี้ยไม่รู้เขาเป็นบ้าอะไรแล้วมั้งเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็อ่ะไปปิดเลยแก สักพักนึงเปิดประตู เปิดประตู แล้วทีเนี้ยเพื่อนเราก็อะไรวะ เพื่อนเราก็ยืนงงอยู่ตรงหน้าแอร์อะไรอะไรของแกวะ เดินหอบเบียร์เข้ามาเอ้าเราก็เข้ามาทำไมอีก เดินหอบเบียร์เข้ามา ทีเนี้ยเพื่อนเรา เดินออกไปปิดปิดประตู ที่เขาเปิดเข้ามานั่นแหละค่ะเดินไปปิดประตูเสร็จปุ๊บ มันออกไป แล้วมันเข้ามาใหม่อีกรอบนึง ถีบประตูทุกคนถีบประตูมุ้งลวดอะ ใส่เพื่อนเรา ปัง แล้วก็มาปิดแอร์ เพื่อนเราก็เลย เรานี่แบบถือตะหลิวอยู่อย่างเงี้ยมือสั่นแบบ โกรธไม่ได้กลัวนะทุกคนโกรธโกรธมาก มึงกล้าถีบประตูใส่เพื่อนกูเหรออย่างเงี้ย เราแบบเราโมโหมาก เราก็เลยบอกแฟนเราว่า เธออย่าทำอะไรนะเธออยู่เฉยๆสักพักหนึ่งทุกคนเพื่อนเรา ท่านมหาท่านมหาผู้ใจเย็น ปิดประตูใส่มันตั้มอย่างนี้เลยจ้า มันหันกลับมาแทบไม่ทัน เราเลยแบบ อย่ามีเรื่องกันนะคิดในใจทุกคนแบบเพื่อนเราเป็นคนใจเย็นมากทุกคนเป็นคนแบบไม่หาเรื่องใครเป็นคนไม่วุ่นวายกับใครแบบ เป็นเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่อยากไปวุ่นวายกับใครนะต่างคนต่างอยู่อะไรแต่คือครั้งนั้นครั้งนี้มันเกินจริงๆมันเกินไปมาก เราก็เลยบอกเพื่อนเราว่าแกไปศาลาเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตำถั่วแซ่บๆให้แกกินแล้ววันนั้นน่ะเพื่อนเรากับแฟนเราจะนั่งกินเบียร์กันพอดีแล้วพอเพื่อนเราจะเข้าพรรษา มันจะกินเหล้าไปวันสุดท้ายก่อนเข้าพรรษาอะไรอย่างเงี้ย เพราะนางทำอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้ว นางก็แบบเอออยากตั้งกินเบียร์ในชิกตั้งเย็นๆเปิดแอร์เย็นๆนั่งกินเบียร์ฟังเพลงอะไรเงี้ยหมด บรรยากาศปินกินเบียร์ปิดจ็อบก่อนเข้าพรรษาก็คือแบบจบ โมโหพวกเราโมโหกันมากโมโหจนมือสั่นนะทุกคน พอเพื่อนเราเปิดแอร์มันก็เลยปิดแอร์ แล้วก็เลยบอกว่าออกไปเถอะแกไปอยู่ศาลาเดี๋ยวเราตามไป แล้วก็แฟนก็เลยแบบ ทำกับข้าวช่วยกันเพื่อนเราก็ไปศาลารอ เราก็เลยบอกแฟนเราว่า อันนี้เป็นเรื่องภายในโรงงานนะเธอเป็นคนนอกโรงงานแบบขอนะเธออย่าทำอะไรถ้าเกิดอะไรขึ้นนะให้เธอกลับกลับโรงงานเธอก่อนเพราะว่าแฟนเราอยู่โรงงานใกล้ๆกันไม่ได้อยู่โรงงานเดียวกันนะคะทุกคนแบบเขาย้ายมาหาเราใกล้ๆกันที่นี่ แต่แค่มากินข้าวด้วยกันทุกวันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เพื่อนเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวมีอะไรพี่จัดการเองเธอไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย แฟนเราก็เลยนั่งหัวเราะกันนั่นแบบมันไม่กล้าหรอกมั้งเราก็เลยบอกว่าก็ลองดูเพื่อนก็เลยบอกว่าก็ลองดูก็ลองตามมาที่นี่ดู โหทุกคนเราโมโหจนสั่นจนมือสั่นอย่างเงี้ยแบบว่า เราเราเราตั้งสติมากเราคิดในใจ ทบทวนในใจว่าจะทำยังไงดี พวกเราไม่ใช้เสียงนะทุกคนเรากับเพื่อนไม่พูดอะไรไม่ตะโกนไม่โวยวายไม่เถียงไม่ถามเขา อันนี้ก็คือเป็นวิธีในการรับมือของคนกับคนอย่างนี้นะคะทุกคน ไม่เถียงไม่ถามไม่อะไรเขาเลย เราน่ะ นิ่ง บอกเพื่อนว่านิ่งไว้เดี๋ยวเราจัดการเองเรื่องนี้ ต้องถึงเถ้าแก่แหละ ทีเนี้ยเราว่าจะบอกเถ้าแก่ตั้งแต่วันศุกร์ตอนเย็นแล้วก็เลยว่า ขอไปคิดพิจารณาดูก่อนขอไปเรียบเรียงเหตุการณ์เรียบเรียงคำพูดกันเพราะว่า เราจะบอกเถ้าแก่ทีเดียวทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยทุกคนแม้ว่าเรานอนไม่หลับสองคืน ทั้งที่เถ้าแก่มาโรงงานทุกวันนะเถ้าแก่ผู้หญิงมาเสาร์อาทิตย์ทั้งสองวันแต่เราก็ไม่ไปคุยกับแก เพราะว่าเรามีแผนการ ก็คือ เกาหลีทุกคนต้องรู้นะทุกคนต้องรับรู้ถึงพฤติกรรมแล้วก็สันดานของคนนี้ เรารอจนถึงวันจันทร์ เราแบบไปคนเดียวเลยโดดๆด้วยความที่ เรียนมาแล้วก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะที่เรียนมาอะไรเงี้ยภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยถึงเราจะพูดไม่เก่งพูดไม่เป็นแต่เราก็พยายามที่จะอธิบายให้เฒ่าแก่ฟังให้เข้าใจอะทุกคน เราพอเราเข้างานเสร็จปุ๊บเรานั่งทำงานได้ประมาณชั่วโมงนึงเฒ่าแก่ก็นั่งทำงานอยู่นั่นแหละเราก็เลยบอกเฒ่าแก่ว่า <coughs> เฒ่าแก่คะ ฮานาขอคุยด้วยหน่อยไหมข้างนอก แกบอกว่าอะไรนะ ฮานาขอคุยด้วยหน่อยไหมคะไปข้างนอกได้ไหม แกก็เลยบอกอ๋ออ๋อได้ได้ เฒ่าแก่ก็รีบออกมาเลยฝนก็ตกทุกคนนางก็ไม่กางร่มนางก็ลุยฝนออกมาฉันก็กางร่มจ้ะแต่เฒ่าแก่ฉันเดินตากฝนไปแล้ว <laughs> นางแบบนางตกใจอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยเราไม่เคยอันนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ที่นี่หกปี เป็นครั้งแรกที่ขอขอคุยกับเฒ่าแก่ส่วนตัว นางรีบรีบมาอยู่ชิกตั้งเราก็เลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แกฟัง แกก็เลยบอกว่าเข้าใจเฒ่าแก่หน่อยนะฮานา มันไม่มีคนทำงานให้ เราก็เลยบอกว่าเราเข้าใจ แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการให้เฒ่าแก่ไล่เขาออก เราต้องการให้เขากับเราต่างคนต่างอยู่แล้วก็อย่ามาทำพฤติกรรมอย่างนี้กับเรากับคนไทย กับต่างชาติ ทำไมทำไมถึงทำพฤติกรรมอย่างนี้แอร์ในหอพักผู้ชายก็เหมือนกันใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาเอาสวิตช์ไฟลง แล้วเราจะบอกว่าแอร์ในชิกตั้งก็เหมือนกันมันเอาสวิตช์ไฟลงค่ะทุกคนเสาร์อาทิตย์ใช้แอร์ไม่ได้ แฟนเราเป็นคนไปหา ไอเขาเรียกว่าอะไรไปหาสายไฟว่า สายไฟของแอร์นะอยู่ตรงไหนจนไปเจอตัวสวิตช์น่ะมันเอาสวิตช์ลงทุกคนแล้วใช้แอร์ไม่ได้ แล้วทีเนี้ยเพื่อนคนใหม่คนอ่าเพื่อนคนนี้เป็นวีซ่า อี เซเว่น มาใหม่เป็นคนปากีสถาน นางก็บอกว่า ฮานาไปกับเรา วันจันทร์ไปบอกเฒ่าแก่เลยเราบอกว่าเธอไม่ต้องเดี๋ยวเราเองเราคนเดียวก็พออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเฒ่าแก่แกก็บอกว่าเออ ความเฒ่าแก่ทุกคนเขาก็ยังจะ ค่อนข้างที่จะเข้าข้างคนเกาหลีเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเขาก็รับฟังเรานะก็ยังดีที่ว่าเขารับฟังเรา เราก็บอกว่า อ่าพฤติกรรมที่เขาทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะเฒ่าแก่มันมันไม่เหมาะสม ทำไมถึงทำอย่างนี้กับพวกเรา ในชิกตั้งร้อนก็ร้อนทำไมถึงใช้แอร์ไม่ได้ แล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเฒ่าแก่จัดการให้แล้วก็เลยบอกว่าในหอพักผู้ชายก็เหมือนกันหอพักผู้ชายน่ะ คนไทยน่ะคนไทยสองคนแล้วก็น้องคนลาวน่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดแอร์เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าสวิตช์แอร์อยู่ตรงไหน ไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดเปิดแอร์ทุกคนสวิตช์ที่เอาไฟเข้าแอร์น่ะอยู่ตรงไหนเพราะมันเอาสวิตช์ไฟลง เราก็เลยแบบโห แบบสุดแบบสุดมากวันนั้นเราคุยกันแล้วเฒ่าแก่ก็แบบพยายามจะตัดจะตัดประโยคเราทั้งที่เราเตรียมปัญหามาเยอะมาก แล้วทีนี้นะทุกคนแกก็บอกว่า ฮานาก็เห็นใช่ไหม ว่าเฒ่าแก่ก็โดนเหมือนกันเขาก็ไม่เกรงใจเฒ่าแก่เลยเดี๋ยวเฒ่าแก่จะบอกเฒ่าแก่ผู้ชายให้นะ ให้เฒ่าแก่ผู้ชายจัดการให้อะไรอย่างเงี้ย มันทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคนจีนนะเพราะว่าเราไม่ได้ปิดประตูห้อง แล้วห้องมันอยู่ใกล้กันมากขอโทษด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะทุกคนแม้วันจันทร์ทั้งวันนะมันวิ่งงาน มันวิ่งทำงานวิ่งแบบ ตั้งใจทำงานมากไอ้ยุ่นน่ะ เราก็เลยคิดแบบเราก็เลยหัวเราะกับเพื่อนว่า น่าสงสารเนาะมึงเนาะ แบบ กลัวเขาไล่ออกเลยไงวะ ถึงได้แบบวิ่งงานขนาดนี้นะวิ่งทำงานขยันทำงานแย่งงานเพื่อนเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เออมึงก็ให้มันทำไปมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ย พอทีนี้วันอังคาร แต่ตอนตอนวันจันทร์น่ะเราคิดว่าเฒ่าแก่น่ะคุยกับ เขาแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าคุยหรือยังแต่เราเราเราไม่ได้ยินว่าเฒ่าแก่คุยกับเขาพอวันอังคารตอนพักเที่ยง เราเข้างานเสร็จตอนบ่ายใช่ไหม ตอนบ่ายเราเข้างานเราได้ยินเฒ่าแก่ผู้หญิงไปบอกมันว่า ยุ่น แอร์ในชิกตั้งกับแอร์ในในหอพักนะอย่าไปกวนเด็กพวกนั้นมันนะ อากาศมันร้อนก็ให้มันใช้ไปอย่าไปกวนพวกมัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันตอบเฒ่าแก่แบบเสียงอ่อยๆปกติทุกคนตะคอกใส่เฒ่าแก่ผู้หญิงน่ะไม่เกรงใจเฒ่าแก่ผู้หญิงเลยนะ ตะคอกใส่เฒ่าแก่ผู้หญิง แบบบางครั้งใช้สายตาแบบอย่างเงี้ย เหยียดเฒ่าแก่ผู้หญิง เราแบบโห แต่มันนะกลัวเฒ่าแก่ผู้ชายเฒ่าแก่ผู้หญิงยังบอกกับเราเลยว่าตอนที่คุยกันน่ะแกยังบอกกับเราเลยว่า ขนาดเฒ่าแก่ยังยังโดนมันว่าเลยฮานาเราก็เลยบอกว่าเออเฒ่าแก่เวลามันพูดคนเดียวนะเราไม่ว่านะเราไม่ได้ไปสนใจอะไรนะแต่มันด่านี่คือแบบ มีอยู่ครั้งหนึ่งอะทุกคน มันเดมันมันเราอยู่กับมันสองคนเราไปเพื่อนเรากับน้องเล่นตะกร้ออยู่ข้างนอก แล้วเรากับแฟนก็ตีแบดอยู่ข้างนอกเหมือนกันเราตีแบดเสร็จแล้วเราก็เข้ามากินน้ำมันบอกว่า มันบอกกับเราว่าหน้าหนวกหูจริงๆเลย ขยะสองตัวเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน เป็นภาษาเกาหลีว่า นาโมชิกรับตาทูรีซูเลกี อย่างเงี้ย เราเลยแบบ ใจเต้นตึบตึบตึบแบบ ทนอดทนนะนิ้งอดทนนะ เราก็เลยเล่าให้เฒ่าแก่ฟัง เราก็เลยเล่าให้เฒ่าแก่ฟังเราบอกว่าเฒ่าแก่ คือเนี่ย พูดคนเดียวน่ะไม่ว่าอันนี้พูดแล้วเหมือนมาด่าเราอะไรเงี้ยเฒ่าแก่ก็เลยบอกว่า สมองมันสมองเขาไม่ดีแล้ว สมองเขาไม่ดีทุกคนเกาหลีในโรงงานก็มีแต่คนบอกว่าสมองมันไม่ดีเออเราก็เราก็รู้ว่าสมองเขาไม่ดีถ้าสมองไม่ดีก็ ไหว้ละค่ะไปรักษาเถอะคุณ นะ ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันนะทุกคน ไม่น่ารอดจริงๆไม่น่ารอด แต่นี่คือเขาเป็นคนเกาหลีถ้าเราก็เป็นต่างชาติเราก็ไม่อยากมีปัญหาเฒ่าแก่ก็ยังบอกเลยว่าอย่าทะเลาะกันนะฮานาถ้าทะเลาะกันจะเป็นเรื่องใหญ่นะเราก็เลยบอกว่า เฒ่าแก่รู้ไหมว่าพวกเรานะอดทนมานานขนาดไหนตั้งกี่ปีมาแล้ว เฒ่าแก่ก็รู้อยู่ แล้วแบบพวกเราไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรกันเลย มีแต่เขานั่นแหละที่มาหาเรื่องพวกเราเอง เถ้าแก่ไปบอกเขาให้หน่อยนะว่าต่างคนต่างอยู่เถอะค่ะ เราบอกอย่างนี้นะทุกคน เราบอกเถ้าแก่อย่างนี้เลยว่า เถ้าแก่ไปบอกเขาเถอะค่ะว่าให้ต่างคนต่างอยู่เถอะ แบบอย่ามาวุ่นวายกัน ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตของกันไป แกก็เลยแบบโอเคโอเค เถ้าแก่จะบอกให้อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละทุกคน หลังจากวันนั้นมาก็คือ ไม่ ไม่มีอะไรอีกเลย พอเราอยู่ในชิกตั้ง เราเปิดแอร์ มันก็หนี อืม ก็ไป ไปไหนมึงก็ไปเรื่องของมึง ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็คือเราคุยกับผู้คนหมดแล้วว่า ถ้ามีอีกครั้งหนึ่งก็คือจะพากันทั้งหมดนี่แหละต่างชาติไปคุยกับเถ้าแก่ ว่าให้เถ้าแก่น่ะ ไปหาที่พักข้างนอกให้ แล้วก็ให้มันอยู่ที่นี่คนเดียว อืม เพราะว่าที่ที่อยู่ที่นี่นะทุกคนเราไม่ได้อยู่ฟรีนะ เดือนละสองแสนทุกคน แล้วห้าคนน่ะ เดือนหนึ่งล้านหนึ่งอะ เถ้าแก่ได้เงินจากพวกเราไปนะ ค่าหอพักนะ แล้วหอพักที่นี่ก็คือดี แยกเป็นสัดเป็นส่วนห้องใครห้องมันอะไรอย่างเงี้ย ห้องครัวก็คือดี มัน มันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องที่ยังทนได้ทุกคน มันเป็นเหตุการณ์ที่ยังพอทนได้ เราก็อดทน แต่ว่าถ้าทนไม่ไหวอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเถ้าแก่ นี่แหละค่ะทุกคน เหตุการณ์ที่เราเจอทั้งเรื่องการโดนคุกคาม แล้วก็โดนดูถูกจากคนคนเดียวกัน คนเกาหลีที่ทำงานในโรงงานเดียวกัน และตอนนี้มันก็ยังทำงานที่นี่อยู่ คนอย่างนี้น่ะ มีทุกที่ค่ะทุกคน คนไทยก็มี คนไม่ว่าประเทศไหนก็เหมือนกัน ก็มีคนแบบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์อย่างนี้ยังไง อย่างที่เราเอาเรื่องนี้ออกมาแชร์น่ะ ตอน ตอนแรกๆเรา เราคือแบบ มันเป็นความทรงจำที่แย่ของเรามากๆ ที่อยู่ประเทศเกาหลี ที่อยู่ประเทศนี้ คือพูดถึงตอนนั้นน่ะ เราก็ยังแบบทั้งกลัวทั้งโกรธหลายๆอย่างอยู่ในใจทั้งทั้งเหตุการณ์ที่เราเจออะไรเงี้ย ทุกคนมันน่ากลัวมากตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้มา มาสิ ตอนนี้สู้ค่ะ ตอนนี้คือสู้คนมากทุกคนแบบ นี่แหละเราถึงบอกว่าภาษานะจำเป็นสำหรับแรงงานต่างชาติมาก แรงงานไทยในเกาหลีทุกคนแบบ เราไม่รู้ว่าเรามาที่นี่นะเราจะเจอสถานการณ์ยังไง เจอเหตุการณ์แบบไหน เรามี เราพอเรารู้ภาษาเราพูดได้ เราก็สามารถอธิบายได้อะไรเงี้ย เราปกป้องตัวเองค่ะทุกคน คนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คือถ้าใครที่เจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนเราน่ะ หรือว่ายังไม่เคยเจอ เราจะบอกวิธีการรับมือกับคนอย่างนี้นะคะ ก็คือ อย่า อย่าโวยวาย อย่าไปต่อล้อต่อเถียง อย่าไปแบบเถียงกับเขาทะเลาะกับเขา ก็คือพอมีปัญหาอย่างนี้มานะทุกคน ให้นิ่งไว้ แล้วเดินออกมา หนี มันอยู่ที่ไหนเราอยู่อีกที่นึง ต่างคนต่างอยู่ไป ไม่ต้องไปสนใจ พอหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็มาคิดไตร่ตรองดูว่า เออ เราก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีความอดทนมาก อดทนมากๆจริงๆ ไม่ใช่แค่เราเพื่อนน้องทุกคนในโรงงานนี้ คืออดทนมาก ด้วยความที่ว่าเรามาทำงานหาเงิน เรา เป้าหมายของเราก็คือทำงานแล้วก็เก็บเงินแล้วก็กลับไปอยู่บ้านเรา เราก็เลยอดทน งานที่งานทำ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ย้ายงานไม่ขอย้ายงานล่ะอะไรอย่างเงี้ย งานที่นี่น่ะสำหรับเรานะคะ ก็คือโอเคแล้ว งานสบาย ไม่ลำบาก ไม่ไม่เหนื่อย ไม่ร้อน ไม่หนาว ห้องพักก็ดี ห้องครัวก็ดี เถ้าแก่ก็คือดี หัวหน้าก็ดีค่ะทุกคน ไม่ไม่ดีแค่ไอ้นี่ไอ้เดียวคนเดียวเลย แล้วคนอย่างเงี้ยนะมีทุกโรงงานทุกคน ไม่มีโรงงานไหนที่มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงงานต้องเจอคนอย่างนี้นะคนนึง ไม่ยังไงก็อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง เพราะเราถามเพื่อนมาหมดแล้ว และทีนี้นะวิธีการรับมือกับคนประเภทนี้ก็คือไม่ต้องไปสนใจค่ะทุกคน ต่างคนต่างอยู่ ใจเย็นนิ่งไว้ นิ่งๆ จนกว่าที่มันจะทำอะไรเกินกว่าเหตุ เกินกว่าที่เราจะอดทนได้ ก็คือเก็บไว้ แล้วก็ไปแจ้งนายจ้าง ถ้าสมมติว่าแจ้งเขาแล้ว แล้วเขาไม่ช่วยเหลือไม่ไม่ปกป้องเรา ก็คือย้ายงานหนี แต่ด้วยความที่ว่านายจ้างเรานะเขาก็ยังปกป้องเรา เขาก็ยังไปบอกคนบอกไอ้ยุ่น ไปบอกคนเกาหลีคนนั้นว่าอย่ามายุ่งกับพวกเรานะ ต่างคนต่างอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ อืม อย่างน้อยๆเถ้าแก่ก็ปกป้องเราว่ะ เขาก็ยังเข้าข้างเราอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ทิ้งเรานะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ อย่างน้อยก็ยังสบายใจที่แบบมีเถ้าแก่ที่คอยแบบปกป้องเราอยู่อะไรเงี้ย พอมีปัญหาอะไรมาเราก็โทรไปหาเขาได้บอกเขาได้อะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็คือเราจะบอกว่า ถ้ามันทนไม่ไหวจริงๆ หรือว่ามีเหตุการณ์ที่มันฉุกเฉินจริงๆ ไม่สามารถติดต่อใครได้ เบอร์ตำรวจ ทุกคนต้องมีไว้นะคะ เบอร์ตำรวจ หรือไม่ก็เรียกกู้ภัยไปเลย มันจะเป็นเบอร์ตำรวจกับเบอร์เบอร์กู้ภัย เบอร์โรงพยาบาลมันจะเหมือนกันใช่ไหม มันจะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ เบอร์ตำรวจเกาหลีก็คือเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เบอร์รถพยาบาลกับกู้ภัยก็คือหนึ่งหนึ่งเก้า ถ้ามันไม่ได้จริงๆ จำเบอร์จำเบอร์ใครไม่ได้อะไรไม่ได้ก็คือกดกดไปเลยค่ะทุกคน อย่างเรื่องการคุกคาม การคุกคามทางเพศ หรือการถูกทำร้ายร่างกายก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคนมีวีซ่าหรือไม่ไม่มีวีซ่า เราสามารถแจ้งตำรวจได้ อย่างคนไม่มีวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราแจ้งตำรวจไปเขาไม่จับเรานะคะ ทุกคนเขาแยกแยะเขาแยกแยกส่วนกัน เขาไม่เอามาปนกันนะคะ ว่าเราเป็นคนผีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาจับเราไม่ใช่ อันนี้คือเราแจ้งความ เพราะเราเป็นเป็นผู้ถูกทำร้าย อย่างสมมติว่าเราโทรไปอะไรเงี้ย แค่พูดว่า help me หรือว่า 도와주세요 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรีบมาทันที เขาจะตามสัญญาณโทรศัพท์มา ไม่งั้นเขาเราก็บอกที่อยู่เขาว่า เฮ้ย ชื่อโรงงานนี้โรงงานนี้นะ มาช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แบบชื่อโรงงาน โรงงานกอนะ 도와주세요 지금 저 여기 있어요 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเขาอย่างนี้ก็ได้ เราไม่ต้องแบบเก่งภาษาเกาหลีอะไรขนาดนั้น แต่แบบขอแค่ว่าเราสามารถที่จะปกป้องตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆนะเราเป็นคนที่อ่อนแอมากเลยนะคะทุกคน เป็นคนที่แบบ อ่อนแอจริงๆ แต่พอเรามาเจอกับคนแบบนี้เราจะอ่อนแอไม่ได้ ถ้าเราอ่อนแอมันก็จะยิ่งเหยียบเหยียบเราลงไปเรื่อยๆ เราไม่อยาก แล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเรา อย่างมาคุกคามมากวนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ว่า แต่นี่แบบมาพูดจาดูถูกเรา มาทำพฤติกรรมที่ไม่น่ารักกับเรา กับเพื่อนเรา กับคนอื่นไม่ว่าใครก็ตาม กับต่างชาติ อันนี้คือเราไม่ยอม เราสู้ เราบอกเลยว่าเราสู้ เราไม่ยอมจริงๆ ถ้าเราก็เก็บเรื่องนี้มาไว้นานมาก หลายปีกว่าที่จะออกมาแชร์ให้เพื่อนได้ฟัง อาจจะพูดสับไปสับมาบ้าง เพราะว่าถ้าให้พูดรายละเอียดจริงๆอะทุกคน มันยาวมาก คือมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียว มันหลายหลายสิบครั้งมากที่เขาทำไม่ดีกับเรากับพวกเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แบบว่าเราก็อดทนมานานพอสมควรเหมือนกัน เราก็เลยแบบ โอ้ นับถือใจตัวเองที่แบบว่ามีความอดทนสูงมาก เพราะว่าอาจจะด้วยความที่ว่าเรามีวุฒิภาวะด้วย เป็นความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูสถานการณ์ วิเคราะห์สถานการณ์เสร็จแล้วว่า อ่า ต้องทำยังไง เราจะไม่ผลีผลามทำตอนนั้นเลย เราแบบทำทีหลัง หัวเราะทีหลังดังกว่าทุกคนจริงๆ เราต้องมีสติมากๆนะคะ ในการมาทำงานต่างประเทศ เราจะใช้แต่อารมณ์ตัวเองคือไม่ได้ ไม่ได้เลยจริงๆ ก็ฝากเหตุการณ์นี้ไว้ แล้วก็ข้อคิด อ่า วิธีการป้องกันตัวจากคนพวกนี้ไว้นะคะทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ในเกาหลี เคยเจอเกาหลีผีบ้าอย่างเงี้ย ผีบ้าครึ่งๆกลางๆอะทุกคน คนผีบ้าบ้านเรายังน่ารักใช่ไหมทุกคน แต่ผีบ้าเกาหลีนี่คือแบบไม่น่ารักเอาซะเลย จริงๆ น่าจะจับยัดโรงพยาบาลปิดประตูขังอยู่คนเดียวไปเลยอะไรเงี้ย แบบว่าตัวเองป่วยไม่รู้ว่าตัวเองป่วย คนอย่างนี้นะน่ากลัวค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราจะเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดอะไรตอนไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามาหาตอนนี้คือเราสู้ เราบอกเลยว่าเราสู้เราพร้อมมาก เราพร้อมไฟมากกับคนอย่างนี้นะ แบบยิ่งแบบว่ามาดูถูกเรานี่คือแบบ อื้อหือ นี่แหละสะกิดต่อม เราเป็นคนที่แบบเกลียดการที่มาดูถูกมาก ไม่ว่าชาติไหนๆก็ตาม อย่างเราน่ะ อยู่ที่ไทยอย่างเงี้ย เราก็ไม่เคยไปดูถูกใคร ไม่เคยไปว่าอะไรใครแบบ เออ อย่างตอนนี้ที่เรา ก็คือมันก็มีแหละค่ะทุกคน คนไม่ดี คนที่ไทยก็ ก็มีเหมือนกันคนไม่ดี ทุกประเทศอะ มีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีค่ะทุกคน เราไม่รู้ว่าเราจะเจอคนแบบไหน แต่เราก็สติสัมปชัญญะ สติสมาธิ ตั้งสติไว้ให้ดี คิดให้ดีๆ ว่าจะทำอะไรลงไป ก่อนที่จะทำอะไรลงไปก็ต้องคิดให้ดีๆก่อน นี่แหละค่ะ ก่อนที่จะทำ ก่อนที่จะพูดต้องคิดให้ดีๆ ไตร่ตรองให้ดีๆว่าสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ย มันจะเป็นผลดีหรือผลเสียตอบกลับเรามาไหม อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะคะทุกคน ก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย